คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ก่อนอื่นครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาดูใบแรกนะครับผม ชุดเดียวให้มาตรงเป๊ะนะครับ3ตัวบนตรงๆนะครับ งวดที่แล้วให้015 051นะครับออก051นะครับ มาดูงวดนี้ครับผมให้3ตัวบนมานะครับผม164 146 416นะครับ3ตัวบนนะครับ มาดู2ตัวล่างนะครับให้มา6 7 6 8 7 6นะครับ2ตัวล่างนะครับ มาดูอีกใบครับผม2ตัวล่างตรงๆนะครับผม ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม งวดนี้ให้มา65นะครับผม66นะครับ67นะครับ76นะครับแล้วก็77นะครับ สูตร2ตัวล่างตรงๆนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผม มาดูอีกใบครับผมเลขปลดหนี้นะครับผม งวดนี้ให้3ตัวบนมานะครับผม396นะครับ397นะครับ ให้2ตัวล่างมานะครับผม02นะครับ03นะครับแล้วก็05นะครับ มาดูอีกใบครับผม ของอาจารย์เมย์นะครับผม ชุดวัดใจบนนะครับผมงวดนี้ให้3ตัวบนมาชุดเดียวนะครับผม684นะครับ ย้ำนะครับ684ครับ มาดูชุดวัดใจล่างนะครับผม ให้มาชุดเดียวนะครับผม79นะครับ79นะครับล่างนะครับ มาดูอีกใบครับผมหวยคำชะโนดนะครับผม บารมีนะครับปู่ศรีสุโธนะครับผม งวดนี้ให้3ตัวบนมาชุดเดียวนะครับผม824นะครับ824นะครับ บนนะครับผม มาดูชุดล่างนะครับผมชุดล่างให้มา30นะครับชุดเดียวนะครับ30 2ตัวล่างตรงๆนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบครับผมของพี่ควายนำโชคนะครับผม งวดนี้ให้2ตัวบนล่างมานะครับผม30นะครับ34นะครับ36นะครับ37นะครับผม พี่ควายนำโชคให้เน้นที่30นะครับ มาดูอีกใบครับผม หวยอาจารย์ป้อมนะครับผมคนใบ้นะครับผมบอกหวยหลักกิโลจอมปลวกนะครับผมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ งวดนี้บอก3ตัวบนมานะครับผม467นะครับผม986นะครับผม2ตัวให้มา93 39นะครับ อาจารย์ป้อมเคยบอกนะครับงวดนั้นออก893นะครับถูกตรงๆนะครับผม งวดที่แล้ว ให้ มา64นะครับ46นะครับไม่ออกนะครับไม่ถูกนะครับผมหลุดหวยออก38นะครับงวดที่แล้วนะครับผมงวดนี้อาจารย์ให้มา39นะครับ93นะครับ ตามต่อนะครับผม มาดูอีกใบครับผมเลขปิงปองนะครับผม ของน้องเพชรกล้านะครับผมเด็กชายนำโชคนะครับ งวดที่แล้วเลขปิงปองให้38นะครับผมออกล่างตรงๆนะครับ38นะครับผม งวดนี้เลขปิงปองให้มานะครับผม87นะครับ แล้วก็61นะครับ16นะครับ61ถ้ากลับก็ได้จะได้79นะครับ89 79 81 71นะครับ ขอให้รวยให้รวยนะครับ มาดูอีกใบครับผมของอาจารย์ไผ่ พาเฮงนะครับผม งวดนี้สั่งล็อกนะครับผม913นะครับ739นะครับ ถ้าตัด2ตัวก็จะได้97นะครับ13แล้วก็39นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ มาดูอีกใบครับผมทะเบียนรถนะครับผมในหลวง และ พระราชินีนะครับผม พระดำเนินนะครับพบประชาราษฎร์นะครับผม ทะเบียนนะครับ28795นะครับผม ก็จะได้3ตัวมานะครับผม795นะครับ287นะครับ28นะครับแล้วก็95นะครับผม มาดูอีกใบครับผม ของแอดปู่นะครับผม งวดนี้ให้2ตัวล่างมาชุดเดียวนะครับผม ถูกมาทั้งหมด6งวดแล้วนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่7นะครับ งวดนี้ให้2ตัวล่างมา30ชุดเดียวนะครับผม งวดที่แล้วให้37 38นะครับเข้า38ล่างนะครับงวดที่แล้ว มาดูอีกใบครับผมของคนคอนหวันนะครับ งวดนี้ให้3ตัวบนมานะครับผม419นะครับ321นะครับผมให้2ตัวบนล่างมา70นะครับ79นะครับ77นะครับ74นะครับ78นะครับ85นะครับ แล้วก็ให้วิ่ง7นะครับผม อาจารย์ให้เน้นที่419 79แล้วก็ให้วิ่ง7นะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับผมเลขรวยนะครับผมงวดนี้ให้บนมานะครับผม3ตัวบนนะครับ925นะครับ675 537นะครับ623 997นะครับผม ให้2ตัวบนมา75นะครับ25 74 24แล้วก็27นะครับ ให้2ตัวล่างมา49นะครับ69นะครับ64 20แล้วก็84นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับเพื่อนๆ มาดูอีกใบครับผม ชุดแม่นยำนะครับผม งวดนี้ให้2ตัวบนมานะครับผม29นะครับ30นะครับ91นะครับ94นะครับ68นะครับ42 81แล้วก็97นะครับให้เน้นที่29 30 81แล้วก็97นะครับผม มาดูอีกใบครับผมชุดแม่นๆนะครับผม ล่างเท่านั้นนะครับ ให้2ตัวล่างมานะครับผม74นะครับ67นะครับ84นะครับ87นะครับ94แล้วก็97นะครับผม ให้เน้นที่67 84แล้วก็97นะครับงวดนี้ ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะครับขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ